สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Fortuner Champ นะครับ วันนี้เรามาอัปเกรดนะครับ ไฟต่ำและไฟสูงเป็นหลอด แอล อี ดี GPNE ฮะ เป็นหลอดที่มีลักษณะเป็น แอล อี ดี นะฮะ โคมไม่ร้อนแน่นอนครับ อันนี้จัดสองเซตเลยนะฮะ ทั้งไฟสูงและไฟต่ำเป็น อาร์ สอง และ อาร์ สาม นะครับ แสงพุ่งไกลนะฮะ ตัวนี้ฮะ สี่เท่าความสว่าง ห้า เท่าเลยนะครับ เรามาดูไฟต่ำกันก่อนครับ นี่ฮะ ไฟต่ำ หกพัน เค นะครับ ตัวนี้ฮะ แสงเป็นแสงสีขาวแบบนี้ฮะ ไฟสูงครับ ไฟสูงนะครับ เปิดครั้งแรกไฟสูงจะเป็นแสงสีขาวนะครับ เปิดไฟสูงอีกทีครับ อ่า ไฟสูงเปิดอีกทีจะเป็นแสงสีเหลืองแบบนี้นะฮะ เอาไว้มองเวลาฝนตกๆนะฮะ หรือสาดโค้งไกลๆนะฮะ แสงสีเหลืองจะตัดโค้งดีมากๆครับ โอเคครับ ปิดแสงสีขาว โอเคครับ เหลือแต่ไฟต่ำนะฮะ ตอนนี้ไฟต่ำเป็น หกพัน เค นะฮะ งามๆแบบนี้นะฮะ ติดตั้งเราเราแถมหลอดไฟหรี่ แอล อี ดี ให้ฟรีนะฮะ ตอนนี้ฮะ เปิดไฟสูงครับ อ่า ไฟสูงกลับมาเป็นสีขาวอีกแล้วนะครับ พอปิดไฟสูงแล้วเปิดใหม่อีกทีจะกลับมาเป็นแสงสีเหลืองครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ดูความสวยของแสงครับ นี่ฮะ แสงสีเหลืองครับ ขอแสงสีขาวทีครับ นี่ฮะ แบบนี้เลยนะครับ สว่างขึ้น สามเท่าตัวเห็นเห็นเลยนะครับ ตัวนี้ฮะ รับประกันยาวนานนะครับ ตัวนี้ สาม ปีเต็มเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดมีความสนใจที่จะอัปเกรดนะครับ หลอดไฟของท่านให้เป็น แอล อี ดี นะฮะ โคมไม่ร้อนมีความสว่างเพิ่มขึ้นนะครับ แบบนี้สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เก้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ